สวัสดีครับพามาเบิ่งแบบบ้านอีกรอบหนึ่งครับผม หลังจากที่เฮ็ด ได้มาทำการถ่ายคลิปแรกไปนะครับเนาะมีคนให้ความสนใจหลายครับ ผมก็สิมาเบิ่งอีกเที่ยหนึงครับเพิ่นได้ทำการมุงเรียบร้อยแล้วครับนี่ ครับมีผู้ถามมาเนาะครับเนาะว่าเสานี่ห่างกันจักเมตรครับนี่ เสานี่กับฮอดเสานี่ก็3เมตรเนาะครับเนาะ ไปหาเสาพุ่นก็3เมตรครับผม ก็สิเป็น6เมตรครับ กับเสานี่ไปหาเสาพุ่นก็3ไปหาเสาพุ่นก็3เสาหน้าพุ่นก็3ก็สิเป็น9เมตรครับผม ก็จากแต่ละเมตรก็ลองคูณกันเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับเพิ่นมุงเรียบร้อยแล้วครับสวยงามครับผม เป็นแบบบ้านที่ ได้รับความนิยมแฮงครับ อันนี้ถ่ายจากข้างด้านหลังนะครับพอดีมาถ่ายยามเช้าแสงอาทิตย์มาทั้งทีครับถ้าถ่ายข้างหน้ามามันสิย้อนแสงครับผม มีคนถาม ใส่แปร จักอันจักเส้นนะครับเนาะ ผมได้ทำการนับแล้วครับ15ครับ นี่นะครับแปรข้างบนนะครับ นี่ครับโครงสร้างข้างในครับ เบิ่งแบบช้าๆครับใจเย็นๆครับมื้อนี้ ผมถ่าย